ครับวันนี้ก็มาพบกับผมนี่แหละครับ อาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ เจซีเกษตรคนโขทัยนะครับ วันนี้มาดูแปลงนา ครับหลังจากเมื่อวานนี้ไปดูของที่บ้านสวน วันนี้มาดูที่บ้านอะไรนะ
คลองวังทอง
คลองวังทอง อำเภอ
พรหมพิราม
พรหมพิรามนะครับ เดี๋ยวมาดูข้าว อันเนี้ย ที่มาถ่ายวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เขาเล่าให้ฟังว่าข้าวที่ มันแย่แล้วก็มันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยว มาเจอกับตัวเขาเลยครับ แม่ประทับใจเขาบอกประทับใจมากเอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่ข้าวสวยไหมฮะ
สวย
โอ้สวยเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อนแนะนำตัวก่อนเนาะชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่บ้านอะไรเอา
โอเคค่ะ ชื่อนางทับทิมปัจชัยยังค่ะ อยู่หมู่บ้านคลองวังทองพรหมพิรามพิโลก
แล้วทีนี้มันเป็นยังไงฮะ ที่ข้าวตอนนี้เห็นว่าสวยเห็นเขามาดูกันเยอะ แล้วเมื่อก่อนมันเป็นยังไง
ข้าวแย่ เพราะว่ามันมี หนอนลงเพี้ยลง
เนาะ ใบขาว
ลง
แล้วเป็นใบขาวด้วย
ใบขาว
เป็นใบขาว แล้วทีนี้ ตอนที่เอามาใส่เนี่ย ใส่ยังไงมันทำไมถึงออกมาอย่างนี้
ใส่ตอนข้าวท้อง หนแรกไอ้หนเดียว
ฮะมาใส่ตอนท้อง ไม่ได้ใส่ตอนเล็กด้วย
ไม่ได้ใส่
ตอนเล็กได้ใส่ปุ๋ยไหม
ตอนเล็กใส่ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมี
2 ลูก 5 ไร่
สองลูก5 ไร่
ใช่
เคมีนะ
อ่า
อ๋อแล้วทีนี้พอนั่นเสร็จปั๊บสุโธหงทองมาแนะนำ
ใช่
ให้เอาทองล้นเนี่ยนะ มาให้กี่ลูกอะ
สองลูก
สองลูกพอสองลูกเนี่ย
ไม่ผสมยูเรีย
ไม่ผสมยูเรียเลย
ครับ
มาใช้ตอน
ตอนท้อง
ต้องตั้งท้อง
ใช่
ใช้ไปสองลูก
สองลูก
กี่ไร่ครับ
5 ไร่
โอ้โห สองลูก5 ไร่
5 ไร่
ธรรมดาเนี่ยมันต้องใส่หนึ่งลูกต่อหนึ่งไร่เนาะมันถึงจะได้ข้าว100กับถัง แต่อันนี้เดี๋ยวดูกันนะครับ ว่าอันเนี้ยใส่สองลูก5 ไร่
สองลูก 5 ไร่
โอ้ท่านผู้ชมนะครับ เฉลี่ยเอาเองก็แล้วกัน แล้วทำยังอีกต่ออ้าวเห็นถืออันนี้คืออะไร
ฉีดฮอร์โมนครึ่งขวด
ฉีดฮอร์โมนตัวนี้คือปุ๋ยน้ำ
ใช่
CP 301พัด ของบริษัทเจริญอินทรีย์พันธุ์เนี่ยนะ
จ้ะ
อันนี้ใส่ยังไงครับ
ใส่ครึ่งขวด5 ไร่อ่ะ
ฮะ
5 ไร่ใส่ครึ่งขวด
ใส่ครึ่งขวดน้ำเท่าไหร่
น้ำไม่200 ลิตร
200 ลิตร
ท่านผู้ชมครับ
จริงอ่ะ
ผมยังไม่เคยเลย ผมมีแต่ไปแนะนำหนึ่งอันเนี้ยหนึ่งขวดเนี่ยมัน60 ซีซีผมให้ใส่200 ลิตร
อืม
แต่เขาใส่แค่
ครึ่ง
ขวด
ครึ่งขวด
ก็มี30 ซีซีแล้วใส่น้ำเท่าไหร่นะ
200 ลิตร
200 ลิตร แล้วฉีดไปกี่ไร่
5 ไร่
5 ไร่
5 ไร่ โอ้โห ตบมือให้ โอ้โห
ขอบคุณครับ
ผมยังไม่เคยเจอแล้วปรากฏว่าข้าวประทับใจประทับใจยังไงลองเล่าให้ฟัง
ดูข้าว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 
ข้าวดีมาก สวยรวงตั้งรวงยาว เม็ดใหญ่นะเนี่ย
เม็ดใหญ่ด้วย
เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่
พันธุ์อะไรครับข้าวพันธุ์อะไร
49
1,049โอ้โหยังชอบเป็นยังเนาะโอ้โหสวย
ออกแล้วมันออกเสมอกันเลยนะ
ออกเสมอกันด้วยโอ้โหครับโอ้โหผมประทับ
ออกพึบเลย
เดินไปเดินไปเดินตามไปเลยถอยถอยถอยเดินเลย
ใจมากแต่จริงๆแล้ว แต่จริงๆท่านนะครับท่านผู้ชมนะครับคือผมถ้าผมมาแนะนำเนี่ยผมจะให้ใช้แล้วน้ำไม่มีด้วยนะ
เนี่ย ไม่มี
น้ำ
ดีชอแช่นี่ชอบ
เห็นว่าอะไรดินขังน้ำไม่อยู่
ใช่
โอ้โหน้ำไม่มีด้วยดูครับเนี่ยความงามเดี๋ยวมาดูทางด้านนี้ครับทางด้านนี้ข้าว
โลก
โลก
พี่ลูก
หวานวันเดียวกัน
หวานวันเดียวกันดูครับของเขายังรวงไม่ไปไหนเลยแต่ของเราเนี่ย49แต่ธรรมดา49นี่มันก็ต้นใต้ใบนะไอ้รวงใต้ใบ
วันเดียว ใช่ลงใต้
แต่จริงๆแล้วมันทำไมถึงโผล่อย่างนี้
ใช่ เออ
โอ้โห ผมทำยังไม่ได้อย่างนี้เลยครับ
สวย
มันอยู่ใต้ใบแต่อันนี้มัน เขาชูดอกออกผลโอ้โหเยอะเลย นะครับ แม่ โอ้โหสวยจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเจ้าของเขาประทับใจมากแล้วต่อไปจะใช้ไหมครับเนี่ย
ใช้ตั้งแต่เล็กๆเลยแล้ว
จะใช้ตั้งแต่เล็กๆอ้าวเดี๋ยวผมจะนำมาแนะนำให้นะครับเดี๋ยวให้ใช้ตั้งแต่เล็กๆจะใช้จัง
นี่ดูเกสรเห็นป่ะ
โอ้เกสรก็สวยแต่ทางด้านนี้มีไหม
ไม่ดูก็ข้าวโอยขอเจ็ดเมื่อก่อนเลยนะเนี่ย
ไม่มีเลย โอ้ โห
ไม่รู้จักอ่ะ
เมื่อก่อนเลยอะมือแบบเดียวกัน
โอ้โหสุดยอดเลย
สวย
เลย
นะครับสวยมาก
เนี่ยดู
สวย
ทั้งแปลงเลยนะครับเนี่ย5 ไร่ใช่ไหมเฉพาะเนี่ย
จ้ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ก็ไม่ได้ใส่เคมีนะเนี่ยหนสองอ่ะ
นี่โอ้โหไม่ใส่เคมีด้วย
เดี๋ยวแล้วมาดูตอนที่ว่า
โอ้โหดู
ตอนใกล้เกี่ยวอีกสักประมาณเดือนนึง
เนี่ยครับเดี๋ยวดูนะครับเนี่ยเขาแตกกอนะครับเนี่ยเขาแตกกอด้วยนะครับนี่มาดูทางด้านนี้สิ
เดี๋ยวดูตอน
ข้าวมันจะด่าตอน
เขาแตกไหม
ยางไง
เขาแตกไหมเดี๋ยวดูเลย นี่เขาต้นไข่ต้นมันนะครับเนี่ยดูเถอะเดี๋ยวของเรานี่ครับดูเขาแตกกอนะครับเนี่ย นี่เขาใส่ครั้งเดียวนะเขาไม่ได้โอ้โหอันนี้เป็นกอเลยโอ้โหนี่ครับนี่
สวยมาก
เห็นไหมครับ โอ้สวยจริงๆแม่ ครับเดี๋ยวแปลงนี้ผมจะต้องมาติดตามต่อจนกระทั่งเกี่ยวเลยครับว่าผลจะได้
ขนาด
ไร่ละประมาณกี่ถัง เดี๋ยวเวลาเกี่ยวแยกหน่อยเนาะ
เอาก็หมดเลยเขาเกี่ยวเขาให้เขามี5
คุณ
ไร่เขาเกี่ยวทีเดียวเลย
อ๋อมี5 ไร่เท่านี้ใช่ไหม
แล้วก็เอาเบอร์ขอก็เบอร์ไปว่าวันเกี่ยววันไหนก็มา
โอเคใช่
เนี่ยดูนี่
ถ่ายวิดีโอ
โอ้สวยทั้งแปลง
โอ้ข้าวสวย
ออกพึบเลยจริง
แล้วเมื่อก่อนมันเป็นไงนะใบมันขาว
ใบขาแล้วมันต้นมันเตี้ยติดดิน
ใบขาวเตี้ยติดดินเลย เตี้ย
มันเตี้ย
มันไ
ติดดินเลย
ติดดินเลย
ม่งามมัน
ไม่งามเลยเนี่ยนะ2 ไร่ไอ้
5 ไร่
5 ไร่ใช้2 ลูกโดยไม่ใช้เคมี
ไม่ได้ใช้
นี่สวยนะจ๊ะ
แล้วก็ฉีดอันนี้
เนี่ยดู
โอ้โหแค่ครึ่งขวดเนี่ยนะแล้วฉีดไปกี่หนฮะ
หนเดียว
หนเดียวเดี๋ยวอันนี้ให้ฉีดอีกครั้งนะ
อีกกี่วันได้ที่ฉีดอาจารย์เนี้ย
จะฉีด ก็รอเกสร
ฉีดได้เลยฉีดได้เลย
เกสรลง
ใช่ต้องรอเกสร
เอาสอนลงก่อน
พอเกสรอันนี้หลุดแล้วฉีดเลย
ใช่
ฉีดเลย
เดี๋ยวต้องเอาสีชมพูฉีดอีกที พอเกสรหลุดอันนี้
อาจารย์ขวดเล็กมีไหม
เอาพัดสีชมพูฉีดเลย
อาจารย์ขวดเล็กเรามีไหม
ไม่มีเดี๋ยวเอาขวดใหญ่ได้ไม่เป็นไรโอ้โหนี่เขาได้อย่างเงี้ยน่าจะได้100
เนี่ยสวย สวยมาก
กว่าเนาะ
100 กว่างวดเนี้ย
เพราะว่าเคยได้100แต่ข้าวไม่ได้ออกรวงอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกเพราะปกติพิโลกเอก49ออกใต้ใบ
ออกใต้ใบเหมือนกัน
ออกใต้ใบ
ใช่
แต่ได้
ใต้ใบ
ขึ้นเหนือใบ
100 ถังเหมือนกัน
ใช่
อ๋อนาเขาดีแต่มันไม่มีน้ำเลยนะครับท่านดูนะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้วิทน้ำเลยนะตั้งแต่หว่านปุ๋ยเนี่ยพอฝนมันตก
เนี่ยไม่มีน้ำเลยน้ำตั้งแต่หว่านปุ๋ยไม่มีน้ำเลยนี่ผลของ ทองล้นนะครับ วันนี้ก็ให้ ชมแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแปลงเนี้ยผมจะมาติดตามจนกระทั่งวันเกี่ยวนะครับวันนี้ก็ เสนอให้ท่านกับผู้ชมได้ ฟังแค่นี้นะครับ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ